สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง 7 วันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ ก่อนไปฟังกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ การทำงานของคนวันอาทิตย์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากใจนะคะ มีเรื่องให้ต้อง ไม่สบายใจเข้ามาในที่ทำงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ทำงานด้วยความอึดอัดจ้า ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักดีๆค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วย แล้วก็อุบัติเหตุนะคะ การงานมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีความสบายใจ การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอย ความรักเป็นความรักดีๆค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ การทำงานมีเรื่องให้ต้องอึดอัดใจนะคะ มีปัญหาเข้ามาในที่ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ก็ขอให้คนวันจันทร์เนี่ยมีสตินะคะ รับมือกับปัญหานะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นสภาพคล่องของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรัก ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การทำงานมีเรื่องให้ต้องอึดอัดใจ มีปัญหาเข้ามาเยอะแยะตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นะ การเงินดี ความรักดี แล้วก็สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ การทำงานนะคะ การทำงานของคนวันอังคารในเดือนนี้นะคะ มีการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ทำงานแบบไม่มีความสุขเลยนะคะ ก็ให้คนวันอังคารตั้งรับนะคะ ก็ให้มีสติในที่ทำงานเนาะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินระวังถูกคดโกง ทรัพย์สินของท่านอาจสูญหายหรือว่าเสียหายได้นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ อาจจะทรัพย์สินเสียหายหรือว่าสูญหายได้นะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็ถือว่าเป็นความรักดีๆอยู่นะคะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การทำงานมีเรื่องใส่ร้ายป้ายสีไม่มีความสุขนะคะก็ทำงานด้วยความอึดอัดการเงินก็ระวังสูญเสียทรัพย์ทรัพย์สินอาจถูกขโมยหรือว่า สูญหายได้นะ ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสุขภาพก็ถือว่า สุขภาพดีนะคะเป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคารประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2566 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะคะ การทำงานของคนวันพุธในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจนะคะไม่มีความสบายใจนะคะโดนกดดันทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็จากเจ้านายเลยนะคะ การเงินก็รู้สึกว่าจะฝืดเคืองเลยนะคะ เงินไม่ได้ดั่งใจในสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้เลยนะคะมีแต่ความผิดหวังในเรื่องการเงินนะ ความรักถือว่าเป็นความรักดีๆค่ะส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การทำงานมีเรื่องอึดอัดใจโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายการเงินก็มีเรื่องแย่ๆแล้วก็ไม่ค่อยดีในเรื่องการเงินเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะความรักดีๆค่ะสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะเป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะคะ การทำงานของคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะอึดอัดใจนะคะเพราะว่าได้รับความกดดันจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายนะคะทำให้เดือนนี้การทำงานของคนวันพฤหัสไม่มีความสุขเลยนะคะส่วนเรื่องการเงินนะคะการเงินก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะคะไม่ค่อย ได้ดั่งใจนะคะก็คือ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะฝืดนะคะก็ให้มีสติในการจับจ่ายนะคะ ความรักก็ถือว่าเป็นความรักดีๆนะคะสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การทำงานรู้สึกอึดอัดใจนะคะความรักก็ การเงินก็มีปัญหานั่นแหละนะคะส่วนเรื่องความรักแล้วก็สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะคะการทำงานเต็มไปด้วยความอึดอัดใจนะคะได้รับความกดดันจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะทำให้คนวันศุกร์ไม่มีความสุขในที่ทำงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็ค่อนข้างที่จะ แย่เลยในเดือนนี้นะคะ ก็ให้มีสติในการจับจ่ายนะคะ ระวังสูญเสียทรัพย์ ระวังถูกคดโกงนะ ความรักเป็นความรักดีๆค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การทำงานมีเรื่องอึดอัดเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็กดดันด้วยนะ การเงินก็ระวังสูญเสียทรัพย์ แล้วก็ถูกโกง ความรักเป็นความรักดีๆ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ การทำงานของคนวันเสาร์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ มีปัญหาเข้ามาบ้างแต่ก็แก้ไขปัญหานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มีคนให้การช่วยเหลือแล้วก็มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายได้ดีมากนะคะ ความรักก็เป็นความรักดีๆสำหรับคนโสดนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะได้เจอเนื้อคู่ในเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังการเดินทางนะคะ การงานดี การเงินดี ความรักนะคะ ก็ดีด้วยนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ค่ะ ก็ทำนายครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ